บ้านใครมีผู้สูงอายุที่ต้องทานยาทีละเยอะๆแบบนี้ไหมคะ ตัวหนังสือจากซองยาก็เล็ก บางทีก็อ่านยากทำให้ยาเหลือเยอะ เพราะทานยาไม่ครบ ผลการรักษาก็ไม่ดีเท่าที่ควร รอบหน้าไปหาหมอก็ได้ยามาเพิ่ม เพราะเบาหวานขึ้น หมอจึงเพิ่มยาให้ ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะเราทานยาไม่ครบตามที่หมอสั่งทำให้คุมน้ำตาลไม่ได้ ทางที่ดีเราควรดูแลท่านสักนิด ใส่ใจเรื่องการทานยาสักหน่อย ถ้าเราไม่มีเวลาดูแลท่าน ไม่ได้อยู่กับท่าน 24 ชั่วโมง ก็ควรที่จะมีตัวช่วยในการดูแลเรื่องยาให้ท่าน กล่องใส่เม็ดยาตัวนี้มันช่วยได้มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องทานยาในปริมาณที่เยอะ กล่องตัวนี้มีช่องใส่ยาถึง 21 ช่อง ครบทั้ง 7 วัน แต่ละวันแบ่งเป็น 3 มื้อ คือมื้อเช้า มื้อกลางวันและเย็น มีสัญลักษณ์มองเห็นได้ง่าย เป็นกล่องทึบขนาดเล็ก สามารถกันแสงได้ แบ่งยาไว้แบบนี้มั่นใจเลยว่าปลอดภัย เพราะยาไม่โดนแสงและไม่เสื่อมสภาพทำให้คุณตาคุณยายเราหยิบยาทานได้ง่ายขึ้น ทานยาได้ตามหมอสั่ง การรักษาโรคก็เป็นไปในทางที่ดี กินยาได้ครบ ไม่ก่อให้เกิดโรคแทรกซ้อน หากใครสนใจกล่องใส่เม็ดยาแบบนี้ เราแปะพิกัดไว้แล้วที่ใต้คลิปนะคะ